สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะไปส่งรถที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Swift รุ่น จี แอล นะครับสีดำครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะครับก็ได้มีการ wrap สติกเกอร์รอบคันนะครับเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีการ wrap หลังคานะครับเป็นสีดำครับนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก S Sporty นะครับเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าตารอบคันแล้วก็ภายในของรถคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ
นี่ก็จะเป็น Suzuki Swift รุ่น จี แอล สีดำครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับคันนี้นะครับก็ได้มีการ wrap สติกเกอร์รอบคันนะครับ เปลี่ยนสีรถเป็นสีเขียวครับ แล้วก็มีการ wrap หลังคานะครับ เป็นสีดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มชมหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านหน้าของรถคันนี้กันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของสเกิร์ตบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีดีไซน์ที่เป็นทรงสปอร์ตครับ แล้วก็มีลายเส้นสีแดงตัดเข้าไปนะครับ บริเวณตรงกลางเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับรถครับ แล้วก็มาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างครับ สำหรับบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัวสเกิร์ตนะครับ ที่มีลายเส้นสีแดงตัดเข้าไปนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ มาให้ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กขนาด หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ครับ เป็นลายแบบมินินะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของการตกแต่งบริเวณด้านหลังของรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ สำหรับสเกิร์ตบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่นะครับ มีทั้งหมดสี่ท่อครับ แล้วก็จะมีลายเส้นสีแดงตัดเข้าไปบริเวณตรงกลางนะครับ มีความสวยงาม มีความสปอร์ตมากๆครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ได้มีการติดตั้งตัวสปอยเลอร์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยตัวสปอยเลอร์นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผม สำหรับเสาอากาศสัญญาณแบบครีบฉลามนะครับ ผมก็ได้มีการแถมติดตั้งของแท้เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหน้าตาบริเวณด้านในของตัวรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ผมก็ได้มีการติดตั้งจอ Android ขนาด เก้า นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ สำหรับเบาะของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการที่จะทำเป็นเบาะหนังนะครับก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ กล้องบันทึกหน้ารถผมก็มีแถมไปให้กับลูกค้านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Suzuki Swift รุ่น จี แอล สีดำราคา ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่ได้มีการแรปสติกเกอร์นะครับเปลี่ยนสีรถเป็นสีเขียวครับแล้วก็มีการแรปหลังคาเป็นสีดำนะครับนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับจาก S Sporty เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถครับนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับที่มีลวดลายเป็นแบบมินินะครับก็ทั้งหมดนี้ก็รีวิวก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook นะครับ Suzuki Chonburi by Garfield ครับผมก็มีบริการจองรถออนไลน์นะครับส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับหากลูกค้านะครับอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจัดทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ